ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อยครับ ขอทางหน่อย โอ้โห นอนขวางทางอย่างนี้จะไปยังไงล่ะท่าน เฮ้ ขอทางนะจ้า ขอทางนะจ้า อุ้ยน่ารักจังเลย มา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 ไปไปไปหาแม่ไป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 ทางนู้นไปนะอะเด็งอะเด็งเด็งเด็งอะเด็ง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 อะเด็ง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 อันนี้ล่ะ อันนี้ล่ะฮะอืมขอทางแน่ นอนขวางทางอย่างงี้จะไปยังไงล่ะฮะ นอนขวางทางอย่างนี้จะไปยังไงล่ะฮะไปเข้าไปหาแม่ไปไป เข้าไปหาแม่นะ ไปไปไปทางนั้นลูกละไปไปอืมน่ารักจังเลยเอาน่ารักเอารอดไปรอดไปรอดไป ไปลูกขึ้นทำไม ลูก ลูกดาวาไป อ่ะอ่ะไปไปแม่ไปได้แม่โอ้ยบ่ไปอีก บ่ไปอีก ลูกคืนสิไปนะแม่ เอาลูกทำไม <laughs> ลูกคืนแม่สิไปหนาแม่ลูกคืน ไปเข้าไปหาแม่ไป ไปโอ้ยเนาะ ไปพาน้องไปอืมไปได้แม่ฮะโอ้ยจะสิขึ้นรถปะเนี่ยสิขึ้นรถโอ้ยเอาขึ้นรถปะเนี่ยสิขึ้นรถไป เฮ้ยหัวหน่อยเพิ่นพี่น้องตาหักแห้งเด้อ มาละ